ช้าๆหน่อย
คนวิ่งอยู่นะอยู่โอ้
เอาต่ำๆให้ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยว
เอาช้าๆเพื่อถ่ายรูปสักทีนึง
ปีกมันสั้นมากอะมันลุกลิก
แต่มันโต้พี่ผมพี่โจผมไม่กล้านั้น
อ๋อไม่กล้าต่ำมากนะ
มุดนะ
DR เท่าไหร่พี่
ปีหาเยอะนะ
เอาช้า
ลดหน่อยก็ได้
ช้านิดช้านิดช้านิดถ่ายรูปหน่อยช้านิดช้า
ๆช้าหน่อย
โอเคอย่างนี้แหละ สวย ประคองประคองโอเค
โอเค
ฝีมือจริงๆ
มองไม่ใช่เห็นแล้วพี่นะ
บังคับยาก
มองไม่ใช่เห็น
ฝีมือจริงๆเลยอ่ะ
บังคับยาก
ผมมองไม่ใช่รู้เลย
ในวัวในเอ้ยไม่ใช่ว่าใน
เก่งเก่ง
มันหายท้องแล้วไปยังไงอยู่ไม่รู้
ยิ่งเวลาไปมุมนี้นะเนี่ยตรงนี้ตั้งหายไปเลยอ่ะมาอย่างเงี้ยนะเวลาสังเกตได้ว่ามาทางเนี้ย
เหมือนไอพ่นเลย
มาตรงเนี้ย เนี่ยหายไปมุมเนี้ยหาย
จะไปเล่นไอพ่นทำไมถ้ามีอย่างนี้นะ
ยากนี่มันง่ายเลยเนี่ย
ไอพ่นลำเป็นแสน ดูแต่บินอย่างนั้นโอ้โหฝีมือจริง
นี่เหมือนเราเนี่ย
เนี่ยใครดูพอมันตัดปุ๊บเนี่ยนะ
มองไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
หายไปเลยถ้าอย่างเงี้ยหายเลยเนี่ย เห็นไหมอย่างเงี้ยหายเลยไหม
ไหนวะอ๋อนี่ไง
ตายเห็นนะท่านยุทธมองไม่เห็นเลย
ตั้งค่าระยะใหม่ ไม่
ว้าว